ครับ สวัสดีครับ อาจารย์โจจอมยุทธครับ นะวันนี้ก็มีสิ่งที่เตือนกัน ยิ่งช่วงนี้โลกโซเชียลเยอะมากนะครับ ผมจะแนะข้อเดียวนะข้อเดียวว่า อย่าโพสต์สิ่งดังนี้ลงไปในโลกโซเชียลเด็ดขาด เช่น ฉันอ่อนแอ ฉันโง่ ฉันดราม่า ฉันออดอ้อน ฉันเสียใจในเชิงลบ โพสต์ไปแล้วทำให้ตัวเองดูแย่ในสังคมภายนอก มันจะทำให้หนึ่งครับ คนขาดความเชื่อถือสองศัตรูดูถูก ศัตรูบอกแย่แล้วมึง ตายแล้วมึง ตายตายตาย เราห้ามครับ ห้ามเด็ดขาด ห้ามออดอ้อนสังคม ห้ามดูถูกตัวเอง จะพูดจะจาอะไรลงไปแล้วทำให้ตัวเราต่ำลงอ่ะ เงียบๆดีกว่าครับ อย่าให้ใครเขารู้ว่าเราลำบาก อย่าให้เขารู้ว่าเราเจ็บ แต่เราจะอดทนรอคอย ไปลงเมื่อเราสำเร็จสำเร็จตามเป้าหมายที่เราวางแผนเรียบร้อย และเราก็บอกชาวโลกว่า เราเคยเป็นแบบนั้นแบบนี้มาสำเร็จก่อนครับ แล้วค่อยบอกนะครับ ตรงนี้นะครับ ข้อฝากเล็กๆน้อยๆจากอาจารย์โจจอมยุทธบ๊ายบาย